อ่ะอยากให้พูดถึงวันนี้ว่าทำไมถึงเลือกหลิงเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
The reason why you choose Ling Ling as brand ambassador.
Because we are looking for someone who can carry our HERA brand, Contemporary Seoul Beauty, which is Seoulista, and we are searching for a long time.
อ่า
Then we found out someone who can carry our HERA brand, who is confident and modern and effortlessly charming. That was Kung Ling Ling.
อ่า
Then we finally found out someone who can represent our HERA brand.
อ่า
So we are so happy.
อ่า
ก็คือคุณซองนะคะเขาต้องการที่จะเขากำลังตามหาคนที่สะท้อนถึงตัวตนของเฮราการเป็น contemporary soul beauty คนที่มีเสน่ห์มั่นใจนะคะ แล้วก็สะท้อนเห็นให้ผู้หญิงหลายๆคนอยากจะเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็ตามหานานมากจนกระทั่งมาเจอคุณหลิงหลิงนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะ
อย่างนี้วันนี้ได้มาร่วมงานเปิดตัวแล้วเขามีความรู้สึกไงว่าได้เห็นตัวจริงมันเป็นยังไง
เออ
How do you feel seeing Ling Ling in person?
Oh, so beautiful.
감사합니다
I never seen this beautiful woman face to face.
อ่า
It is the first time. So I'm so happy now.
อ่า
สวยมากค่ะ ไม่เคยเจอใครที่สวยแบบนี้มาก่อนเลย
ขอบคุณ หลิงเป็นไงบ้างหลิงเป็นไงบ้างเราได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์กับ cushion ตัวนี้
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็น Brand Ambassador ของ HERA นะคะ ซึ่งเปิดตัวกับ HERA Black Cushion ค่ะ คืออย่างที่เห็นว่า HERA เป็นแบรนด์ที่เป็นเขาเรียกว่าชั้นนำในเกาหลี ซึ่งหลิงส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะใช้ Product ของ HERA แล้วพอยิ่งได้ทำงานกับ HERA เราก็ยิ่งรู้คอนเซ็ปต์ของเขา ซึ่งหลิงรู้สึกดีใจมากที่ตรงกับของหลิงเลย ก็คือผู้หญิงที่ทันสมัยกล้าที่จะแสดงออกในความสวยในแบบที่ตัวเองเป็นใช่ผ่าน HERA ใช่ก็ขอฝาก Black Cushion ด้วย
อ่ะอยากให้ผู้บริหารครับ cushion ตัวนี้เหมาะกับผิวคนไทยยังไงบ้าง
Do you think this cushion is suitable for Thai people?
Sure, sure. This is the representative product. It's the best product in HERA,
อ่า อืม
and the HERA brand. And it's a 24-hour long lasting, and then cover very perfectly for the woman. And then they can show the very elegant face.
อืม
So I think it is perfect for Thai people too. Yeah, for sure.
ใช่ people yeah
cushion ของ HERA Black Cushion Foundation นะคะเหมาะกับผิวคนไทยมาก ๆ เพราะว่าเขาได้ทำการคิดค้นแล้วว่าเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ ติดทนอยู่นานนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ cushion ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เลยค่ะ คิดแน่นอนว่าต้องเหมาะสมกับคนไทยค่ะ
อ่า
อันยังหนึ่งรู้สึกไงคอนเซ็ปต์เขาความงามร่วมสมัยแบบโซล
ค่ะก็รู้สึกว่า มันเหมาะกับผู้หญิงสมัยนี้มากเลยค่ะ ความงามที่ทันสมัยแล้วก็ความงามที่ไม่มีขอบรูปซึ่งคืออย่างหลิงเองหลิงก็เป็นคนที่แบบชอบทำนู่นทำนี่ตอนเช้าก็ต้องออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะใช้ไลฟ์สไตล์ในรูปแบบไหนเราก็สามารถมั่นใจได้ เพียงแค่เรามี Black Cushion เพิ่มความมั่นใจของตัวเอง ซึ่ง cushion ตอนนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจในแบบนี้ก็คือว่ามันติดทน 24 ชั่วโมง แล้วเขาให้ finish look ที่เป็น soft skin ที่เป็น soft satin skin นะคะ ใช่ติดทน 24 ชั่วโมง ปกปิดได้ดีมาก แล้วก็เขาเรียกว่า matte
ก็คือเหมาะกับผิวคนไทย
ใช่ matte แต่ว่าไม่แห้งเหมาะกับผิวคนไทยค่ะ
จริงๆมันมีวิธีเลือกมันมีกี่เฉดมันมีแค่เฉดเดียว
เออ
มันมีหลายเฉดเลย ซึ่งคือถ้าเป็นผิวหลิงหลิงใช้CN 23 N1 อะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะกับผิวคนไทยเลย
ถ้าอย่างบ้านต้องใช้ประมาณ เออผิวแทนผิวแทนก็มีเนาะ
มี
มีตอบโจทย์
ซึ่งตอนนี้เขามี Pop-up Store ที่พารากอน
เออ
ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองใช้รองพื้นเบอร์อะไรก็สามารถมาลองได้ที่ Siam Paragon
เออ เออ เออ
เอาสุดท้ายแล้วให้ท่านผู้บริหารฝากแผนการในอนาคตครับว่าจะเป็นยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์ของเรา
What do you think in the future for the future of Hera?
I think with Ling Ling, we can make a great success.
Yeah.
We hope Ling Ling increase our brand awareness, and then all Thai people, make all Thai people use our HERA brand, and then make them more beautiful.
ขอบคุณครับ
So with Ling Ling, I'm so confident that we can grow more, and then we can increase our brand awareness.
ก็หลังจากที่ได้ทำงานกับคุณหลิงหลิงแล้วนะคะเป็น representative ของเราแล้วเนี่ยเราก็หวังว่าเฮราค่ะจะเป็นที่จดจำนะคะแล้วก็โด่งดังคนใช้มากขึ้นค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะจดจำเฮราได้แล้วก็ cushion ที่คุณหลิงหลิงใช้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ insert ตั้งแต่ตั้งมองกลางครับ
มองการนะคะ
ค่ะ
insert วิดีโอ
insert insert เออ